คังคุไบฟีเวอร์ เปิดเก้าคนดังแต่งเป็นคังคุไบหญิงแกร่งแห่งมุมไบ เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากสำหรับหนังคังคุไบที่ผู้หญิงเป็นศูนย์รวมของอำนาจความมั่งคั่งและสติปัญญา งานนี้ก็ไม่รอช้ามีดาราสาวหลายๆคนลุกขึ้นมาแต่งคอสเป็นสาวจากเรื่อง จะมีใครกันบ้างเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ เก้า คุณยายหงทอง เปิดกันที่เน็ตไอดอลดาว TikTok วัยเก๋าก็ไม่น้อยหน้า ออกมาคอสเป็นหญิงแกร่งแห่งมุมไบใส่ผ้าขาวสวมแว่นดำ แถมยังโพสท่า inner แบบแซ่บไม่ไหว นอกจากนี้ยังเอาผ้าถุงมานุ่ง และโพสท่าแบบฉากเรียกแขกในหนัง ทำเอาสาวๆต้องยอมชิดซ้ายกันเลยล่ะจ้า อันดับที่ แปด พิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์สุดแซ่บก็ไม่พลาดออกมาแต่งตัวเป็นคังคุไบด้วยกับเขาเหมือนกัน สวมชุดขาวแต่งหน้าพร้อมกับใส่ชุดนี้ออกไลฟ์สดขายของสร้าง entertain ให้กับเหล่าคนดู จนหลายๆคนทักว่าเหมือนมาก อันดับที่ เจ็ด ตั๊กสิริพร สำหรับพิธีกรและนักแสดงอารมณ์ดี เรียกได้ว่าไม่ตกเทรนด์เลยจริงๆ หลังดูจบก็ไม่รอช้าออกมาคอสเป็นคังคุไบจับผ้าอุปกรณ์ใกล้ตัว นุ่งขาวห่มขาว หาผ้าใส่ห่มแบบสารีแต้มด้วยบินดีสีแดงกลางหน้าผาก และสวมแว่นดำเพื่อเพิ่ม inner ความเป็นราชินี เรียกได้ว่าอินสุดๆ จนเรียกตัวเองว่าตั๊กคุไบ from มุมไบ อันดับที่ หก หญิงแย้นนทพร กับดาราสาวที่ชื่นชอบการแต่งตัวเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วก็ไม่พลาดที่จะตามกระแส จับเสื้อผ้าแต่งให้คล้ายกับ original inner จัดเต็ม makeup เน้นๆ พร้อมกับแคปชั่นสุดแซ่บกันเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า โยชิรินดา ขยับมาที่สาวสองสุดสวยดีกรีมิสทิฟฟานี่เรียกได้ว่าไม่พลาดกับเขาด้วยเช่นกัน ลุกขึ้นมาคว้าสารีแต่งตัวจัดเต็ม ออกมาแต่งเป็นสาวคังคุไบโพสท่าถ่ายรูปท่าเรียกแขก ก่อนที่จะเปลี่ยนชุดเป็นสารีสีขาว สวยเกินต้านเลยจริงๆ อันดับที่ สี่ จันจิ จันจิรา ต่อกันที่นักแสดงแฟนสาวของหนุ่มมาริโอ ไม่ว่าจะกระแสอะไรกำลังมาสาวจันจิก็ไม่เคยพลาดสักเทรนด์ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาคอสเป็นสาวอินเดีย ตั้งแต่แต่งหน้ายิบผ้าขาวมาห่มให้คล้ายกับใส่สารี โพสท่าเรียกแขกเหมือนกับในหนังแถมยังโชว์เต้นแบบฮาๆอวดความน่ารักทำเอาแฟนๆยิ้มตามกันเลยละจ้า อันดับที่ สาม กระแตอาสยาม ศิลปินลูกทุ่งสุดแซ่บที่ชื่นชอบความเป็นอินเดียอยู่แล้ว งานนี้เจ้าตัวก็ขอไม่พลาด cover คังคุไบในชุดสาลีสีขาว แถมยังโชว์เต้นเพลงจากเรื่องบอกเลยว่าสาวกระแตนั้นแกะท่าเต้นได้เป๊ะเวอร์ อันดับที่ สอง มิวกี้ปรายา ยูทูบเบอร์สาวสวยหน้าคม ก็ถูกน้องฉัตรเข้ามาแปลงโฉมเป็นนางคังคุไบเวอร์ชั่นไทย ถ่ายแบบใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง กว่าจะได้ออกมาสวยเหมือนตัวจริง สมกับเป็นช่างคิวทอง บวกกับความสวยของสาวมิวกี้เลยล่ะจ้า อันดับที่ หนึ่ง พิงกี้สาวิกา นักแสดงสาวสวยหน้าคมที่เคยร่วมงานการเป็นนักแสดงบอลิวูดมาแล้ว เรียกได้ว่าอินกับหนังสุดๆ จนลุกขึ้นมาแต่งตัวครบแบบจัดเต็ม ทั้งในชุดสารีสีขาวเต็มยศ inner จัดเต็ม จนอาเลียบาสนางเอกจากเรื่องเอาไปลง story ไอ จี สมกับเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของวงการเลยจริงๆ